แหวนแก้วขนเหล็กใสหรือว่าแก้วตัวผู้จากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้วเม็ดนี้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ วัดได้อยู่ที่7คูณ9มิลค่ะ เป็นแหวนทรงเรือนเล็กๆนะคะ เหมาะสำหรับที่จะใส่นิ้วนางหรือว่านิ้วกลางได้ค่ะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ทรงเรือนเป็นแบบน้ำเตยล็อกทั้ง 4 ด้านนะคะ และมีกรอบ ล้อมรอบเม็ดค่ะ มีความสวยงามลงตัวนะคะ เป็นแบบแหวนเม็ดเล็กๆค่ะ เม็ดนี้นะคะถือว่าเป็นเม็ดที่สวยมากๆเลยไร้ตำหนิเลยนะคะ เรียบเกลี้ยงค่ะ นี่คือด้านหลังของแก้วนะคะ เราจะเปิดไว้ค่ะ แก้วขนเหล็กเม็ดนี้นะคะ จะเป็นแก้วขนเหล็กที่เรียกว่าเป็นแก้วขนเหล็กที่มีเส้นดำมากเลยค่ะ เรามองไกลๆนะคะ จะคล้ายๆกับว่าเป็นเม็ดสีดำเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วคือแก้วขนเหล็กใสนั่นเองนะคะ เพียงแต่ว่ามีเส้นสายที่เยอะมากเลยค่ะ ดำมาก ถ้าเรามองผ่านแสงเราจะเห็นนะคะว่าเป็นเส้นสายที่เยอะมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นเม็ดสีดำๆเลยนะคะ แต่เป็นแก้วขนเหล็กใสนั่นเองค่ะ เป็นแหวนเรือนขนาดเล็กเหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบใส่แหวนเล็กๆค่ะ แต่ว่าเป็นแก้วที่ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เป็นแก้วที่เรียบเกลี้ยงไร้ตำหนิ มองลึกเข้าไปนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีเส้นที่สวยงามนำมาต้องกับแสงนะคะ จะเห็นค่ะว่ามีประกายสวยงามสะท้อนออกมาให้เราเห็นด้วยค่ะ แหวนวงนี้นะคะมีความสวยงามลงตัวทั้งตัวเม็ดและก็ตัวเรือนค่ะ ตัวเรือนก็เป็นแบบที่น่ารักมากเลยนะคะ ใส่แล้วไม่เบื่อเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชื่นชอบแหวนวงนี้นะคะ และเป็นคนที่ชื่นชอบแก้วขนเหล็กค่ะ วงนี้นะคะแอดมินแนะนำเลยค่ะว่าสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าหากท่านสนใจก็สามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ ติดต่อกับแอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ ดูว่าแอดมินจะหาของดีของสวยชิ้นไหนมาลงให้ท่านได้ดูชื่นชมนะคะ และเลือกสรรเป็นเจ้าของได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ